ในการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันมีขั้นตอนกันยังไง ในวันนี้ผมจะไปสัมภาษณ์กองถ่ายหนัง เรื่องหนึ่งให้นะ
ขั้นตอนการถ่ายหนังนี่มีอะไรบ้าง
เราถ่ายหนังแบบมีขั้นตอน หลายอย่างมีประมาณ 3 ขั้นตอนหลักคือ Pre-production 2 Post-production และ 3 Post-production
ในขั้นตอนก่อนเราจะลงมือถ่ายทำทุกครั้งเราก็ต้องมีการกำหนดเส้นทางเรื่อง ซึ่งง่ายๆก็การเขียน storyboard โดยการกำหนด storyboard จะทำให้แนวทางการทำงานนั้น เสมอต้นเสมอปลายไม่ออกนอกทะเลไปไหน
ยังออกอยู่ดี
ซึ่ง
แต่ก็ยังออกอยู่ดี
ก็ในกรณีการแก้ไขนะ
แต่ยังไงก็ต้องรู้สึก
ใช่ก็ต้องมีทดสอบบางครั้งเพื่อแก้ไขนี่ตัวการอีกทีหนึ่ง ทีนี้ในเรื่องการตัดต่อ ก็หลังจากที่ถ่ายทำเสร็จเราก็ต้องมาตัดต่อ ซึ่งถ้าถ่ายทำมาพล็อตไม่ตรงก็จะตัดต่อลำบาก นั่นเลยเห็นว่า storyboard นั้นจำเป็นมาก เพื่อให้งานมันสมบูรณ์
ในขั้นตอน Production เราก็จะเริ่มการเซตฉากและทำการถ่ายทำเก็บ footage ต่างๆไว้สำหรับการทำงาน
สอง สาม
ซึ่งบางครั้งถ้าเซตฉากไม่ดีก็จะมีการหลุดฉากเข้ามา แบบนี้ ซึ่งในการตัดต่อหากเราทำการ เซต storyboard ถ่าย footage ครบตามนั้น เราก็จะสามารถเรียงตัดต่อได้สะดวกมากขึ้น เอฟเฟกต์นั้นในการทำงาน อย่างแรกคือเราต้องรู้จักเอฟเฟกต์การจัดแสงสี โดยพื้นฐาน ซึ่งก็ กลับสู่การ post production จริงๆแล้ว หลังจากเรา ได้อะไร production อะไรเสร็จเราก็ทำการรวมไฟล์เข้ามาในที่เดียวกัน เพื่อง่ายสำหรับการตัดต่อ เนื่องจากเราใช้กล้องคนละกล้องกันนะ เราก็จะได้ footage มาประมาณนี้ บางเราก็อาจจะทำการตัดต่อเพิ่มเขียนในบางส่วนทำพล็อต เราจะได้มาหลายไฟล์ใช่แก้ไขมาเยอะเลย หรืออาจจะทำโปสเตอร์เพิ่มเล็กๆน้อยๆนี่ก็เป็น intro ในก่อนเปิดคลิป
หลังจากที่รับชมคลิปไปรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกสนุกค่ะได้ความรู้แต่ว่าคนพากย์เสียงอะพากย์ฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ อะไรนะ ก็สนุกแต่ว่าแบบ สนุกเนี่ย
อันนี้ความเป็นจริง
ฮะ
อันนี้ความเป็นจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะความเป็นจริงสนุกมาก
จริงแน่
ไม่ได้อคติ
ไม่ค่ะ แต่คนพากย์เสียงคือฟังไม่รู้เรื่องจริงแต่ว่า
อ๋อดูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ พูดไม่รู้เรื่องแบบฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็สนุกดีเป็นสีสันดีค่ะ พอไหม
ไม่ต้องจริงจากใจหมดก็ได้นะ มันเจ็บกว่าคนทำมากเลย
ไอคนทำนั่นแหละพูดไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ก็เป็นคลิปที่ดูดีแต่ว่าดูไม่มีสาระอะไรเลย คือมันก็เหมือนจะดีแต่มันก็ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ คือไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อ่ะเข้าใจปะ คือแบบ มันก็นะ เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นอ่ะ พูดแค่นี้ดีกว่า
ไอ้นั่นนี่มันอะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นอ่ะอยากรู้ก็ไปดูป้าติ๋มเอาเอ้ยป้าใช่ปะเขาจะเหรอ แค่นี้แค่นี้แหละ
รู้สึกไงบ้างหลังจากที่ดูไป
ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนสังงั้นเลย มีแค่นี้จริงดิ
ก็มันตลกแล้วก็ฟังเสียงไม่ค่อยเข้าใจมากไง
ไม่มีสาระอะไรเลย
ใช่ว่างั้นแต่ คาถาก็จำได้ก็ งั้นน่ะ
งั้น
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 แสงสี
เจ้าพูดว่างั้นไงงั้นนี่
คน ไอ้พวกนั้นก็แบบท่องคาถาแบบเฮ้ยโคตรเบี้ยวเลยอะ
เบี้ยวดูเขาพูด
เบี้ยวดิไม่เบี้ยว
จุดดิเบี้ยว
โอ้ดีเบี้ยวอะ
เชี่ย
กูไม่ใช่จูดิเบี้ยว
กูไม่ได้เป็นดาวน์ซินโดรมกันนะเว้ย
พวกซินโดรมอะไรเงี้ย
พูดได้เลยซินโดรม
พูดกันดิ ในเรื่องแสงสีเป็นไงแสงสีตัดต่อ
ภาพแตก
ภาพเตะ
อ่ะเดี๋ยวพูดงี้ดิ เฮ้ย พวกกูตั้งใจถ่ายมากเลยนะเว้ย
นี่ตากล้องเศร้าเว้ย พูดแสงสี
เอ้ยมันต้องขึ้นอยู่กับไอ้คนตัดนู่น
ก็เลยมาถ่ายอะไรกันตอนท้ายๆเทอมอ่ะแล้วดูสิ
ความบันเทิงเต็ม10ไม่
กิจกรรมมันเยอะเนาะ
ความบันเทิงเต็ม10ไม่เกินเนี่ย
ตอนเต็ม10เกือบจะให้เต็ม10ถ้ามันไม่มีภาคต่อนี่คือ ไม่มีภาคต่อไม่ให้เต็มอ่ะ
ก็เราตัดจบ
ตัดจบอย่างเงี้ยไม่มีภาคต่อเลยอะแบบอีสานดูติดตามดีไม่รู้ตอนชะตากรรมของตัวละครฝั่งร้ายจะเกิดอะไรขึ้นนะ หรือว่าฝั่งดีดีตัวละครบางตัวโผล่มาตายปั๊บเรียกคืออะไรอะไอตัวพระเอกที่ไอ โผล่มาตั้งแต่แรกโดนแจ้งซีนคือแบบ ต้องการไว้บทหรือว่าอะไร ยังไม่เข้าใจนักหนาจะ มันแบบว่าอะไรเดียวอธิบายไม่ถูก
หลังจากเก็บผลสำรวจใช่ เราคิดว่า ค่อนข้างจะ แย่ แต่ก็ไม่คิดจะแก้ไขหรอก มันยุ่งยาก ใช่
ไปแล้วเหี้ยอะไรหรอก
อันนี้ก็คือจะเป็นลิงตะแหมนะฮะที่อยู่ตามป่าโกงกางนะฮะ
เฮ้ย มึงดูพวกนั้นมันจะเป็นไง
อย่ามองใครมัน
เฮ้ย
ฮะ
นี่แหละ